วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอมัญจาคีรี จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหนองแปน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น มีเกษตรกรต้นแบบคือ นายสุทนสุนทอง ผู้ใหญ่บ้านบ้านนาจาร เป็นเจ้าของศูนย์ งานวันนี้ได้รับเกียรติจากนางบุญเรืองศรีเชียงสา หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการเปิดงาน และได้มีการกดปุ่มเปิดเครื่องผสมปุ๋ย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดงาน Field Day จากนั้นประธานในพิธี เกษตรอำเภอมัญจาคีรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนจากสถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่น ผู้แทนจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ผู้แทนจากศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และผู้เข้าร่วมงาน เดินชมแปลงเรียนรู้การปลูกพืชสมุนไพร และการแปรรูปพืชสมุนไพรทางการแพทย์ เช่น น้ำมันกัญชา ภายในงานมีกิจกรรมหลักได้แก่ การจัดสถานีเรียนรู้ สถานีที่หนึ่ง การจัดการดินและปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดขอนแก่น สถานีที่สอง การปฏิบัติการฝนหลวง สารฝนหลวง โดยศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สถานีที่สาม การบริหารจัดการพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ โดยศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น มีการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ การจัดทำบัญชีครัวเรือน โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ โดยประมงอำเภอมัญจาคีรี และมีกิจกรรมเสริมได้แก่ การออกร้านจำหน่ายสินค้า ผลผลิตทางการเกษตรของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร สพกเครือข่าย เกษตรกรที่มาร่วมงานมีความสนใจและได้รับความรู้และของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านมากมาย